แหนมไก่ด้วย อยากกินแหนมไก่ทอด สวัสดีมิตรรักแฟนคลับช่อง Bell channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเบลก็มาดึกนิดนึง วันนี้ก็อยากจะมาแชร์การชำแหละไก่ทำความสะอาดไก่แล้วก็เก็บไก่เข้าตู้เย็นนะคะ เก็บให้ไก่ให้กินได้นานๆนะคะ ในแบบฉบับของแม่บ้านอิหร่านนะคะ เบลก็อยู่กับแม่ย่ามา1ปีนะคะ ประสบการณ์โดยตรงที่อยู่กับแม่ย่ามา1ปีว่า คนอิหร่านเขาเก็บทำความสะอาดไก่กันยังไง เก็บเข้าตู้ไว้กินได้นานๆยังไงนะคะ คนที่นี่นะคะเขาจะซื้อไก่แค่เดือนละครั้งนะคะ จะซื้อ 4-5 ตัวแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ตู้เย็นของใครที่ใหญ่เล็กนะคะ บ้านเบลก็ 15 วันซื้อครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บไว้กิน มันก็กินไม่หมดหรอกค่ะ ก็มีแค่3คนพ่อแม่ลูกนะคะ แล้วก็คนที่นี่เขาก็จะซื้อของเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกผลไม้ก็จะซื้อแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็แล้วแต่ว่าบ้านไหนทำยังไงนะคะ แต่ส่วนตัวของบ้านเบลที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ทำกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูการล้างไก่ แล้วก็ทำความสะอาดเก็บเข้าตู้เย็นไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเชือดไก่ สามีซื้อไก่มาให้2ตัว สามีซื้อไก่มาให้2ตัว วันนี้ก็เลยจะมาเชือดไก่ ที่ประเทศอิหร่านเขาจะมีแบบว่าเป็นร้านค้า เวลาเราไปซื้อไก่เขาจะเชือดให้เราด้วยก็มีนะคะ แต่ว่าเราถ้าเขาเชือดให้เราอ่ะ เราจะไม่ได้หนังไก่ เราจะไม่ได้หนังไก่ เขาจะไม่ให้หนังไก่เราเลย เพราะว่าเขาไม่กิน คนที่นี่เขาไม่กินหนังไก่ แล้วเขาก็จะเอาออก เราก็เลยบอกสามีว่าฉันจะกินหนังไก่ เธอต้องซื้อเป็นตัวมาให้ฉัน แล้วฉันจะทำความสะอาดเอง ก็คุยกันแบบนี้นะคะ สามีก็ทำตามที่เราบอกนะคะ แล้วก็จะลอกเอาหนังไก่ออกก่อน แล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ ว่าชิ้นนี้ทำกับข้าวแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ เรามาหั่นกันเลยเนาะ อันนี้ดึงหนังมันออกก่อน โอ้ อันนี้หนังเยอะมากเลยอะคนที่นี่เขาไม่นิยมกินหนังไก่ ไม่นิยมกินเท้าไก่ ไม่นิยมกินคอไก่อะไรแบบเนี้ย เขาจะกินแต่ตรงนี้แล้วอกไก่อะไรประมาณนี้ ตูดเขาก็ไม่กิน เขาไม่รู้จักของอร่อย ไม่ คนไทยนี่บ้านเรานี่กินหมดทุกส่วน เพราะว่ามันกินได้หมด ไม่น่าลองเลย นี่เราจะดึงหนังไก่ออกก่อน นิดนึง จะได้เห็นชัดๆตัดปีกมันออก ถ้าเราไปซื้อที่ร้านน่ะ ตรงเนี้ยเขาก็ไม่ให้เรานะ ตรงเนี้ยเขาจะเอาไปขายอีกทีหนึ่ง เวลาคนจะซื้อเอาไปให้หมาให้แมวอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ เราเสียเปรียบแบบนี้นะ เราซื้อกิโลนึงเขาตัดออกครึ่งกิโลแบบเนี้ย ไม่ได้นะ มันเสียเปรียบนะแบบเนี้ย เนี่ยเราก็ตัดออกแบบนี้ เห็นไหม เขาก็จะกินอยู่แค่นี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดให้มันเรียบร้อยเลย ทีเดียวแล้วก็เอาใส่ ถุงพลาสติก แล้วก็เอาแช่แข็งเห็นไหม น่องก็น่องปีกก็ปีก ตัดออกเลยแบบนี้ เห็นไหม เส้นผม ต้องเป็นเมนูถัดไปก็ต้องเป็นแหนมปีกไก่แล้วแหละ คิดว่า <laughs> น่ากินอ่ะ ทีนี้เรามาลอกหนังออกเลย นี่เห็นไหม แล้วก็ดึงออกแบบนี้ ไม่ออกก็เอามีดแซะมันอย่างนี้ ตรงนี้เลือด มีเลือดด้วย แม้นี้แบบนี้เราก็เอาไปทอดหนังไก่ สามีบางบ้านเขาก็ไม่ให้ภรรยากินหนังไก่นะ บางคนอ่ะ เขาก็จะบอกว่าไม่ให้กิน เขาก็จะไม่ซื้อมาอะไรแบบ แต่ว่าเราก็คุยกับสามีอะเนาะ ไม่ให้เรากินเราก็จะกลับไปอยู่เมืองไทย นางก็เลยยอม นางก็ต้องยอมเราแหละ ไม่ยอมเราเราก็ไม่อยู่ด้วยนะ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ นี่เลือดทะลักเลย นี่โดนกระแทก คนอิหร่านเขาก็จะกินแบบนี้ เอาผ้ามาช่วยดึงนิดนึง นี่กับข้าวหนึ่งมื้อก็คือแบบนี้ เขากินกันแบบนี้ เขาไม่กินหนัง ตรงนี้อกไก่ เดี๋ยวก็จะ เอาแต่อกไก่ไปทำลูกชิ้น ไปทำไก่ยอ แบบนี้ เอาไปทำ ส่วนมากก็จะกินแต่แบบนี้ เพราะว่าอาหารอิหร่านมันก็ใส่แค่นิดเดียว เพราะไม่ใส่ไม่เยอะ นี่ เห็นไหม นี่อกไก่ นี่ก็ไปทำลูกชิ้น ทำลูกชิ้นแล้วก็ทำไก่ยอ อร่อยเลย ใครอยากรู้วิธีทำไก่ยอเบลมีนะ เดี๋ยวเบลจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ ไปหาดูกันได้ นี่อกที่สอง นะ ตรงสะโพกก็ทำแบบนี้ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ แล้วก็หักมันแบบนี้ ก็จะได้ ตรงคอมันใช่ไหม เราก็ตรงนี้ ใช้มีดแบบนี้ ผ่าแบบนี้เลย ใครไม่ต้องกลัวว่าแบบ สามีไม่ให้กินหนังไก่ ซื้อมาทำเองเลย แบบนี้จะได้กินหนังไก่นะคะ นี่ แล้วก็ดึงออกมา แบบนี้ โครงไก่แบบนี้ก็เอาไป อบ เบลชอบเอาไปทำแกงอ่อม แกงอะไรแบบนี้มันจะได้ นี่เอาเครื่องในมันออก ตรงคอมันก็เอาไป ย่าง หมักดีๆ แล้วก็ย่าง กินกับตำแตงนี่อร่อยมากเลยนะ หนังไก่ตรงนี้โอเคอยู่นะ นี่ไงหนังไก่เราก็ได้ ถ้าเป็นตรงมัน เวลาเขาทอดหนังไก่เขาก็จะเอามีดกรีดมันออกแบบนี้ นะ แบบนี้เลย เนี่ยเราก็จะได้ ทั้งข้างนอกข้างในเลย มันจะได้ควบขนมันจะได้ออก นะ หนังไก่ โอ้ อร่อยเลยทีนี้ ตรงนี้ไก่เบลก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ คนที่นี่เขาจะใช้ถุงแบบนี้นะคะ ถุงที่บางๆนะคะ เอาไว้ใส่ในช่องฟิตเนาะ ใช้แล้วทิ้งแบบนี้เลย เราก็ คือนี่สำหรับเขาจะแบ่งครอบครัวไหนมีคนเยอะเขาก็จะใส่ไว้เยอะนะคะ ครอบครัวเบลคือเบลจะยกตัวอย่างให้ดูคือ มีแค่3คนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็จะเป็นแค่1ชิ้นแบบนี้ แล้วก็ มีเบลใส่ไปเก็บไว้อย่างนี้2ชิ้นนะคะ คือทำหนึ่งกับข้าว1อย่างก็ใส่แค่นี้นะคะ บางทีเบลก็ใส่แค่ชิ้นเดียวนะคะ กินไม่หมด กินไม่หมดก็จะม้วนไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ไปใส่ตู้เย็นแบบนี้เลย เวลาที่เราจะเอาออกมากินเราก็หยิบมา1ถุง แบบนี้หยิบมา1ถุงก็เอาออกมาเลย แล้วก็เอาถุงไปทิ้งนะคะ ก็ง่ายไม่ต้องล้างอะไรบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปตลาดบ่อย แบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ อกไก่นี่เบลก็จะใช้แค่2ชิ้นนะคะ ก็สำหรับ1ถุง เพราะว่า บางทีก็เอามาทำอาหารอิหร่านบ้าง บางทีก็เอาไปทำ ส่วนใหญ่เบลก็จะไปทำลูกชิ้นหรือไก่ยอแบบนี้มากกว่านะคะ แบบนี้ อกไก่ก็ใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ ส่วนจะเป็นพวกแบบนี้ก็บางทีก็เอาไปต้มน้ำซุปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือว่าเอาไปอบไป ใส่เตาอบหมักดีๆไปใส่เตาอบก็อร่อยนะเหมือนกันนะคะ บางทีก็เอาให้หมาให้แมวบ้างเวลา มันเดินผ่านมาทางนี้นะคะ ก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ แยกแยกไว้เลย เพราะว่าเวลาเราเอามาทำทีเราก็ดึงออกมาหนึ่งถุง แล้วก็ทำเลยไม่ต้องไปล้างบ่อย ไม่ต้องไปตลาดเหนื่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นะก็จะได้ละ สำหรับเบลเบลจะแยกไว้เลยนะปีกไก่ก็คือปีกไก่น่องก็คือน่องกับปีกไก่เบลจะเอาไว้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเวลาทำกับข้าวมันก็ ใช้ด้วยกันอะไรแบบนี้ไง เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบางทีเราทำอาหารไทยบางทีเราทำอาหารอิหร่านต้องใช้อันไหนอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นพวกสะโพกอย่างนี้นะคะเบลก็จะเอาไปหมักใส่เครื่องปรุงแล้วก็เอาไปอบนะคะ อร่อยมากเลยนะ แล้วก็ตำส้มตำแบบนี้สุดๆไปเลย แบบนี้ก็เป็นอกไก่ก็เป็นสะโพกไก่พูดผิด อันนี้อกไก่ของเรา
นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้ นี่ก็คือ15วันแล้วนะกิน ไม่หมดหรอก15วันก็ไม่หมด ก็มีแค่นี้เองเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อกไก่น่าจะหมดมากกว่า เพราะว่าเบลเอาไปทำไก่ยอ นี่วันนี้ก็ทำ ไก่ยอ <laughs> ทำไก่ยอ
เดี๋ยวเบลจะเก็บอันเก่าออกมาก่อนนะ แล้วก็เอาอันใหม่เข้าไปข้างใน เดี๋ยวมันจะเสียซะก่อนนะพวกอันเก่าถ้าเราไม่เอาออก เห็นไหม ยังไม่หมดเลย เราทำไว้เยอะมาก สามีก็ขยันซื้อเหลือเกินซื้อไก่ นี่ยังไม่หมดเลยเห็นไหม เราก็จะ นี่คือหนึ่ง อาหารหนึ่งอย่างนะคะ แต่ว่าบางทีก็ใช้ชิ้นเดียว ใช้ไม่หมดหรอก เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้เข้าไปก่อน เอาใส่ตู้เย็นอย่างนี้ นี่เอาอันใหม่เข้าไปแบบนี้เห็นไหม อันเก่ามันจะได้ไม่เสีย เดี๋ยวปีกไก่เอาไว้ข้างนอกว่าเดี๋ยวจะทำกับข้าว เดี๋ยวจะทำแหนมไก่ด้วย อยากกินแหนมไก่ทอด นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอันเก่า ข้างล่างก็จะเป็นพวกผักแช่แข็ง ผักแช่แข็ง อันนี้ก็เป็น ตีนไก่เล็บมือนางที่เบลแกะไว้ อันนี้เห็นไหม น้ำแข็งเยอะไปหน่อยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย นี่ก็เป็นวิธีถนอมอาหารแบบคนอิหร่านนะคะ ก็จะทำเป็นถุงเป็นถุงเลย เวลาจะกินก็เอาออกมากินได้ง่าย ไม่ต้องล้างบ่อย ไม่ต้องไปตลาดบ่อยๆนะคะ แบบนี้ก็โอเคนะ
สำหรับวันนี้เบลก็จะมาแชร์เรื่องไก่ให้ทุกคนได้ดูนะคะ วันนี้ก็ อยากจะลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Bell channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ